ฮะ ไปขายบ่ โอ้ หน่อไม้ไหลเบิดเลยนี่ ป้า ไผไปหา เจ้านี่ โอ้ กำลังสิไปหา ถุงเท่าใดนี่ ไม่ใช่
เก็บอันนี้ใส่ก่อน โอ้ ยังบ่ได้เบิดได้นี่ ยังอยู่ได้นี่เนาะ
พี่น้องเอ๋ยเนาะ เปิดคลิปเปิดภาพออกมาเป็นภาพบรรยากาศช่วง 11 โมงกว่าๆ พี่น้องเอ๋ยเนาะ ใกล้สิเที่ยงแล้วของวันมื้อนี้เนาะ เป็นวันดีวันงามเนาะ วันที่ยกยอเสาเฮือนซานลานแป้นของน้องทายและน้องไม้ แล้วก็เป็นวันดีของน้องน้ำที่มีไฟฟ้ามาติดตั้งให้กับน้องแล้วเนาะ โอ้ย พี่น้องเอ๋ย ดีมุกดีใจนำสองครอบครัวเนาะ ส่วนทางครอบครัวน้องสอนเนาะ หรือว่าเฮือนซานลานแป้นของน้องสอน การไฟฟ้าโทรหาทางบ่าวบุญ นัดมื้อเข้าไฟเฮือนน้องสอน แม่นมื้อวันเสาร์เด้อพี่น้องเด้อ บ่วันเสาร์ก็วันอาทิตย์เพิ่นว่าเนาะ อาจจะเป็นอาทิตย์หน้าเนาะ มื้อนี้ก็เป็นวันเสาร์ อาทิตย์นี้เป็นวันเสาร์อาทิตย์หน้าพี่น้องเอ้ย ก็พอดีแหละเนาะ บ่าวบุญลงเมือบ้านมื้อนี้เนาะ อยู่บ้านจัก 2-3 มื้อเนาะ ก็เป็นวันพุธเดินทางขึ้นมาอีก ก็พอดีบ่าวบุญขึ้นมาสิได้เบิ่งการไฟฟ้าขึ้นมาติดตั้งเข้าเฮือนซานลานแป้นของน้องสอนพอดีพี่น้องเอ้ย แล้วก็ทางบ่าวบุญเองก็สิได้มาแจ้งกับน้องสอนน้องเพิ่นไว้เนาะ แล้วก็สิมาถามทางน้องสอนเลยพี่น้องเอ้ยเนาะ ว่าช่างที่นัดกับบุญเมื่อวานนี้สิมาเดินไฟในภายในตัวเฮือนมาละบ่ หรือว่าจั่งใดพี่น้องเอ้ยเนาะ เอา ก่อนอื่นพี่น้องเอ้ย ทางบ่าวบุญ สาละวัน กราบทักทายสบายดีเด้อ สบายดีพ่อแม่พี่น้องเนาะ สบายดีหมู่เพื่อนกันเบิดสุผู้สุคน สบายดี FC ผู้ใหญ่ใจบุญเบิดทุกท่านเนาะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าวบุญ สาละวันเด้อพี่น้องเด้อ เอาเนาะ ช่างกะยังไปลุมทางพุ้นก่อนเนาะ น่าจะเป็นมื้ออื่น หรือว่าจั่งใด กะสิมาลุมอยู่ทางเฮือนน้องสอนเนาะ ภายในโตห้องน้ำพี่น้องเอ้ย อ๋อ สร้างว่านสาบภายในเนาะภายในแล้วหอดใสแล้วโอ้ แล้วได้พี่น้องฝ่ายนี่เนาะ โอ้สาบเป็นที่เรียบร้อยอย่างเนียบเลยพี่น้องเอ้ย โอ้โธ่ เนาะ งามแต่ว่ายังครึ่งหนึ่งฝ่ายหนึ่งยังฝ่ายเดียวยังไงซะแล้วไปละสามฝ่าย ยังฝ่ายนี่ ถือว่าสร้างมาเฮ็ดจานสาบนี่มือเดียวเนาะแล้วก็ติดตั้งเลยแล้วก็เทพื้นเลยคือสิแล้วมือเดียว แล้วก็ติดบานใส่เนาะ ว่าโอเค เนาะ น้องสอนพี่น้องเอ้ย จะได้น้องทรายเฮาไปตบเบ็ดเมื่อวานนี่เมื่อยบ่หรือว่าจังใดเนาะไปบุกป่าบุกดงกับบ่าวเคยล่ะ เนาะ มีแต่ว่าวุ้นก็สิให้ทั้งน้องสอนเบิ่ง แห่หรือทรายต่อมๆไว้พี่น้องเอ้ยเนาะเอาไม้เอาหยังห้อง กันไว้บัดแหละเพอบ่ให้มันเจือนเวลาฝนตกเนาะ สิบ่ต้องไหลไปหนทาง ให้สร้างเพิ่นเฮ็ดแล้วก่อนเนาะมื้ออื่นน่ะสร้างสิมาดำเนินเกินเอ้ยดำเนินการเนาะ น้องชายเฮา
สบายดีเจ้า
ว่าดีเนาะเป็นจังไดเนาะ กินข้าวกินน้ำแล้วบ่
กินแล้ว
ไปตกปลาว่าเนี่ยมันอยู่บ่
บ่ได้มาน
บ่ได้มัน บ่ได้โตเลยนี่
ได้ชีโต้
ได้ชิโตอันนี้กับมันเด้ฮะน้องออนมีหยังน่ะ ฮะ ไปขายบ่ โอ้หน่อไม้ไหลบ่เลยนี่ ป้าไผไปหา เจ้านี่ โอ้กำลังสิไปหาทงเท่าไรนี่ ฮะ ทง10,000อุ้ยหน่อไม้ไหลคือขายถูกแท้ บ่น้องสอน
โดย
เจ้าคือขายถูกแท้หน่อไม้ไหล
ลายโพดเขาขาย
ฮะ
ลายเขาขายเลยขายไป
ให้เจ้าลองไปหาขายได้อยู่ไปจักเนาะ <laughs> แต่ว่าบุญไปหาเพื่อนในบ้านเมื่อกี้เนี่ยมีใครอยู่เลย ว่าจะไปบอกทางในบ้านว่า
และ
เรื่องเขาไฟเฮือนเจ้าน่ะ ยกเลิก
โดย
อยู่ในเฮือนพ่อบ้านเด้อ
โดย
มีแต่เจ้าไปเห็นเพิ่นละบอกเพิ่นไว้ก็ได้เนาะว่าสิขอต่อเฮือนเล่าก็บ่ได้ต่อแล้ว
โดย
พอบุญ ทางการไฟฟ้าเพิ่นแจ้งมาว่า วันเสาร์สิมาเข้าไฟให้
โดย
เพอเฮือนน้องน้ำมื้อนี้เพิ่นไปเข้าแล้ว
โดย
วันเสาร์หรือว่าวันอาทิตย์นี่แหละพอดีบ่าวบุญขึ้นมารอบหน้าเด้อ
โดย
มีแต่สร้างที่ว่าสิมาเดินไฟภายในเฮือนเจ้ายังบ่ได้มาบ่ หรือว่าจังใดเดี๋ยวโทรถามสร้างเพิ่นตื่มเนาะ
ยังบ่ได้มา โดย
ถ้าว่าเพิ่นบ่มาก็สิให้เพิ่น อย่าพามาก็ได้เนาะ
โดย
บางเทื่อสิให้สร้างไฟเพิ่นนี่ การไฟฟ้าเพิ่นมาให้เพิ่นเดินให้เลย
โดย
เนาะ มันจัง บ่ได้เสียหลายต่อ
โดย
เนาะ เอา น้องสอน เจ้าว่าถือเลยแพงนี่ น้องไม่ไรนี่
ຖືກ
ฮะ
ຖືກ
ถือบ่ โอ้น้องออนไปหาพี่น้องเอ้ย กำลังสิไปขายทางไหนนี่
อ๋ออยากให้ว่าจันเมือ
อยากให้บ่าวจันเอาเมื่อ
โดย
บ่ให้บ่าวบุญบ่ซะ
ให้เจ้าแน่
น้อยใจเด้นี่
<laughs> สบายดี
สบายดี
ให้เจ้าแน่
ให้แต่บ่าวจันให้บ่ให้บ่าวบุญน่ะน้อยใจเด้ข่อย บ่นำเด้
โดย
ก็หยอกซื่อๆ นี่หน่อไม้ไล่จักถุงนี่
แปดทง
8ถุง หน่อไม้ไล่หน่อไม้ไผ่นำเนาะ
โดย
ไผไปหาเจ้าเอง
โดย
ไผจะเอาลูก
เฮาให้แม่ลำ
ให้แม่ลำ
โดย
ผักกูดก็แม่นบ่น่ะ
โดย
ผักกูดของไผ
โอ้
ผักกูดของไผน้องสอง
ผักกูดข่อยนี่
ฮะ
ผักกูดข่อยนี่พ่อข่อยไปหา
ผักกูดเจ้า พอเจ้าไปหาเสียไปขายบ่
โดย ฝากนำสมัยนี่จักอิหยังสิฝาก
อู้ผักกูดไม่ตุ้ยมากเด้ โอ้ของแซ่บไม่ตุ้ยได้นี่ฮะ
โดย
โอ้คักแล้วสาเนาะโอ้พอเจ้าไปหามา ถ้าพอเพิ่นก็พี่น้องเนาะ ได้จักถุงฮะ
สามถุง
3ถุง3คน
โดย
โอ้เพิ่นไปหาทางใดเด้เนาะ
โดย
แถวป่ามันพุ่นบ่
พูนอยู่พูน
อยู่ห้วยพุ
โดย
บ่อนเจ้าไปตึกเบ็ดพุ่นบ่
บ่แม่นตึกเป็ดมันตายหมดแล้วน้ำท่วมมัน
คือสิไปเอาอยู่ไกลอยู่เนาะเพราะว่าอยู่แถวสวนมันนี่บ่ได้พี่น้องเนาะเพราะว่าเขาฉีดยาเนาะ
โดย โดย
อันนี้อยู่แถวห้วยพักนี่อยู่แถวห้วยเนาะ
โดยมันบ่ได้อยู่แถวชวนมัน
อยู่แถวห้วยพี่น้องเอ้ย พอดีแล้วสายมื้อนี้สิกลับบ้าน พอดีทางลุงจันทร์ก็อยากได้หน่อไม้พอดี เพราะว่าทางลุงจันทร์ว่าสิเอาไปฝากทางพ่อแขกเนาะ
โดย
เพราะว่าเอาเป็นกระสอบเลยให้เพิ่นไปแกงกินอยู่ใน สิซื้อซอยแล้วแล้วกันเด้อ เดี๋ยววุ้นซื้อซอย น้องอ้อนกันแล้วกัน เนาะ8ถุงเป็นเงินเท่าไหร่
<laughs>
ฮะ
เฮาเอาแต่ 50
เอาแต่50,000
โดย
3ถุงน่ะฝากผู้ละถุงบ่
โดย
ว่า
<laughs>
<laughs> โอ้ยพี่น้องไปหาหัวยงหัวยองมาแล้วกันพี่น้องเอ้ย กำลังจะมาฝาก เนาะฝาก3ถุงเอา50,000
บ่จันบอกมื้อวันเสาร์เฮาเมือบ้านเด้อบ่จันบอกเฮา
เอา
เฮาไปหาให้
โอ้บ่จันบอกว่าหาหน่อไม้ให้แหน่เด้อ สิซื้อซอยสิบ่
โดย
เอาซะพี่น้องเนาะข้าวน้ำซ้ำปลาอยู่เฮือนยังบ่
ยัง
ข้าวสารน่ะ
ยัง
ยังอยู่เนาะ
โดย
ยังหลายบ่
ยังศพหนึง
ฮะ
ยังศพหนึง
ยังสอบหนึ่ง
โดย
คือว่ายังกินประหยัดอยู่แล้วครับพี่น้องเนาะ ส่วนหลายกินหน่อไม้อิ่มมันก็แล้วข้าวเนาะ โอ้ มีแต่หน่อขาวๆ เด้นี่พี่น้องเอ้ย ไม้ไล่ไปแล้ว เอามาให้พ่อแขกเนาะ มัดปากมันน้องหล่ะ มัดไว้ ใส่ยังมันเหี่ย น้องสอนเอาผักกูดเนาะ
โดย
กูดนี่กินกับแจ่วเนาะ นึ่งหรือว่าต้มกินพี่น้องเอ้ย โอ้ ของโปรดแม่ตุ้ยได้นี่ เพิ่นยังจ่มอยู่ ให้น้องสอนหาผักกูดมาฝากให้เด้อว่าซั่น
โดย
ถืกแล้ว ถืกใจแม่ตุ้ยแล้ว ส่วนเรื่องไฟนี่ เดี๋ยวบุญไปคุยกับช่างทีมงานสายจวดก่อน เพราะว่าบุญให้ทีมงานสายจวดหาให้เด้ แต่ว่าซั่นถ้าเพิ่นสิมาก็ยังบ่ได้ฮู้ค่าช่างเพิ่นนำพี่น้อง คือว่าสิมาตอนเช้า แต่ว่านี่มันเคิ่งมื้อคือเพิ่นมาเนาะ
โดย
มันคาเวียกหรือว่าจั่งใดพี่น้อง ก็ได้ถามทางช่างแหล่คืน ช่างที่เฮ็ดเฮือนน้องทายนั่นน้องไม้
ลาวยังเฮ็ดเวียกอยู่พุ่นเด้ แต่เช้าแล้วมาเอาเหล็กเอาหยัง
แม่นไปย่อเสาอยู่พุ่นเด้พี่น้องเอ้ย น้องสอนน่ะไปแล้วของเช้านี่พี่น้องเอ้ยเนาะ ไปแล้วเห็น บ่เห็นทีมงาน แล้วก็เลยเห็นคนหลายแล้วก็อยากอายเนาะ มาพี่น้องเอ้ยเนาะ สอนก็เลยยังบ่ได้ไปพี่น้องเอ้ย น้องไปเห็นคนหลายแล้วเนาะ ก็หลายเด้อคนของเช้านี่พี่น้องเอ้ยเนาะ น้องสอนมันก็เลยมาย่างไปแล้ว ตอนทางทีมงานไปถ่ายตอนกินข้าวกินน้ำ น้องสอนบ่เห็นทางทีมงานแล้วก็เลยขอกลับมาก่อน มาเบิ่งเฮือน เพราะว่าพ่อสิไปสวน
โดย
ไปหาผักกูดแล้วบ่มีคนเบิ่งเฮือน ก็เลยกลับมาน้องเพิ่นว่า บ่เป็นหยังพี่น้องเอ้ยเนาะ บ่ว่ากัน เพราะว่าน้องสอนก็บ่มีคนเบิ่งเฮือน ย้านคนมาลักเครื่องของแล้วเนาะ
โดย
ต้องมีคนเฝ้า พ่อบ่อยู่ก็เจ้าอยู่เนาะ ลุงบ่อยู่ ไผบ่อยู่ก็ต้องฝากคนในนี่อยู่ไปพี่น้องเอ้ย เอาซะ เดี๋ยวบ่าวบุญสิจ่ายเงินค่าน้องออนก่อน ค่าหน่อไม้น้องออนก่อน 90 พัน อันนี้เป็นน้ำใจของบ่าวบุญเด้อ เจ้าว่าสิเอา 50 แต่บุญให้เจ้า 100,000 เลย
โดย
เด้อ เอาไว้
ขอบใจ
เอาไว้เด้อ เอาไว้ซื้อข้าวซื้อน้ำซื้อนมให้ลูกนั่นแหละ
โดย
ขอบใจหลายที่ว่าเจ้าเอาฝากบุญก็ได้ แต่ว่าบุญก็ให้น้ำใจเนาะ แบ่งปันกันเนาะ
โดย
เพื่อให้น้องเพิ่นก็ไปซื้อข้าวซื้อน้ำให้ลูกอะไร ลูกก็ยังน้อยซ้ำพี่น้องเอ้ยเนาะ ມີແຕ່ໜໍ່ ໄປຫາໄກບໍ່ນີ້?
ໄກ.
ໂອ້ ໄປແຕ່ເຊົ້າເຮົາກໍມາບໍ່ຈັກນີ້ເນາະ.
ເຮົາໄປແຕ່ 6 ໂມງ.
ອໍ ໄປແຕ່ 6 ໂມງ. ສ່ວນຫຼາຍມີແຕ່ໜໍ່ໄມ້ໄລ່ເນາະ.
ໂດຍ ກຳລັງຊິອອກລະໜໍ່ໄມ້ໄລ່.
ເຈົ້າຄືຂາຍຖືກກວ່າໝູ່ ແຕ່ຂ້ອຍຂາຍນຳທາງ 15,000 ພຸ້ນໃດ ເຂົາຂາຍນຳທາງ ຂ້ອຍຊື້ນະ.
ໂດຍ.
ມັນຫຼາຍບໍ່ ຫຼືວ່າຕັ້ງໃຈຢາກມາຂາຍໃຫ້ທາງບ່າວບຸນ 10,000 ນີ້ບໍ່?
ໂດຍ.
ຂາຍຄົນອື່ນນີ້ 15 ບໍ່?
ໂດຍ.
ເອີ
ຂອບໃຈເດີ.
ໂດຍ.
ຂອບໃຈບ່າວບຸນເດີ ໃຫ້ຢູ່ດີມີແຮງ ໃຫ້ສຸຂະພາບແຂງແຮງ ຄວາມເຈັບຢ່າໄດ້ ຄວາມໄຂ້ຢ່າມີ ຂໍໃຫ້ຄິດສິ່ງໃດ ຂໍໃຫ້ໄດ້ສິ່ງນັ້ນເດີ. ນອນຫຼັບຂໍໃຫ້ໄດ້ເງິນໝື່ນ ຕື່ນຂໍໃຫ້ໄດ້ເງິນແສນ ຂໍໃຫ້ບ່າວບຸນເດີນທາງປອດໄພເດີ ທາງບ່າວຈັນນຳ ຂໍໃຫ້ຢູ່ດີມີແຮງຄືກັນເດີ ສາທຸ.
ໂດຍ ສາທຸ ສາທຸ ຂອບໃຈ ຂອບໃຈເນາະ. ໄປສະເມືອເບິ່ງລູກເບິ່ງເຕົ້າເດີ. ຮະ?
ບອກນ້ອງເພິ່ນໃຫ້ຫາໜໍ່ໄມ້ໃຫ້ມື້ວານ.
ແມ່ນ ລາວກຳລັງຫິ້ວມາພໍດີ. ຊື້ຊ່ອຍລາວແລ້ວເມື່ອກີ້ນີ້.
ເບິດແລ້ວບໍ່? ໂອ້ ດີແລ້ວ
ເພິ່ນວ່າ
ຊື້ຊ່ອຍ. ໂອ້ ມັນຈະໄມ້ໄລ່ເນາະ.
ໜໍ່ໄມ້ໄລ່.
ໂອ້ ງາມເລີຍ. ໂອ້ ສະບາຍດີ.
ແມ່ນ.
ຖົງເທົ່າໃດກໍເພິ່ນຂາຍ?
ເພິ່ນຂາຍຖົງ 10,000 ແຕ່ວ່າເພິ່ນໃຫ້ເຮົານະຜູ້ລະຖົງ ເພິ່ນເອົາແຕ່ 50.
ສອງ ສີ່ ຫົກ ແປດ ເອົ້າ ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ.
ແມ່ນ ບ່າວບຸນກໍເລີຍຊ່ອຍເພິ່ນ ໃຫ້ເພິ່ນ 100,000 ເອົາໄວ້ຊື້ຂອງກິນຂອງຢາກໃຫ້ລູກເນາະ.
ໂດຍ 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 ອາຈານນີ້ແຫຼະບອກເພິ່ນລືມເນາະ ວ່າຊິມາແວະຢູ່ ວ່າແລ້ວວ່າ <laughs> ເອົາ ເຈົ້າຊື້ແລ້ວກໍຊ້ຳຂ້ອຍຊື້ແລ້ວຊະເນາະ.
ໂດຍ ໂດຍ.
ຈັ່ງບໍ່ໄດ້ເສຍເງິນຂ້ອຍກໍໄດ້.
ແມ່ນ ໄປຝາກພໍ່ແຂກພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ອັນນີ້ສ່ວນຜັກກູດຂອງພໍ່ນ້ອງສອນ.
ໂອ້
ເພິ່ນວ່າຝາກໃຫ້ທາງສາມເຂີຍຜູ້ລະຖົງວ່າຊັ້ນ.
ຄັກໆ ນີ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ ໂອ້
ກູດຂອງມັກແມ່ຕຸ້ຍເດ້.
ໃຊ່ຊັ້ນ ກະປຸກຂ້ອຍຖິ້ມໄວ້ນີ້ມື້ວານນີ້.
ຢູ່ໃນເຮືອນ.
ໂອ້ຍ ອອກມາ ອອກມາ. ໂອ້ຍ ລືມແລ້ວພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ພໍດີແລ້ວຊິເອົາໜໍ່ໄມ້ນີ້ໃສ່.
ພໍດີຝົນບໍ່ຮຳ.
ຝົນຈັ່ງບໍ່ຮຳ.
ໄປເບິ່ງລັອກໄວ້ແລ້ວບໍ່ ເຮືອນຊານລານແປ້ນພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ພີ່ນ້ອງເອີຍ ແຕ່ວ່າຍັງບໍ່ໄດ້ຫຼາຍດອກ ຍັງມີແກັດສອງແກັດ. ເພາະວ່າວ່າຈັນເອົານ້ຳຫັ້ນແມ່ນ້ອງເຊີເພິ່ນມາ.
ໂດຍ ຮຶບ ຂອງຝາກຈາກນ້ອງສອນ.
ຄົບບໍ່ ເບິ່ງກ່ອນ.
ຄົບແລ້ວ ຊິເປັນຫຍັງ ໄປ ຮຶບ.
ເອົາພີ່ກໍໄດ້ເນາະ.
ບໍ່ໃຊ່
ເກັບອັນນີ້ໃສ່ກ່ອນ. ໂອ້ ຍັງບໍ່ໄດ້ເບິດເດ້ນີ້ ຍັງຢູ່ເດ້ນີ້ເນາະ. ໂອ້ຍ ມີຂະໜົມ
ຈັບໃສ່ເອົາ
ເນາະ. ເອົາ ສອນ ຂ້າເຈົ້າເຜົາເມື່ອຄືນນີ້
ໃຈຫຼາຍ.
ໂອ້ຍ ພີ່ນ້ອງເອີຍ ນ້ອງວ່າຊິເອົາໃຫ້ນ້ອງນ້ອຍເມື່ອກີ້ນີ້ເລີຍ. ປະໄວ້ທີ່
มันจะไม่ไล่เราขายถือเลยเราว่าขายเฉพาะให้ชุมเฮาแต่เราขายปกติแถวแคมทางอะถุง15หรือถุง 20แล้วว่ะ
เนาะมันแพงอยู่แล้วหรือไม่
ทำไมไล่แพงอยู่ได้
เอาตัวนี้ไว้นี่เนาะมันจังบ่เหี่ยวเนาะ
เลย ผักกูดเนาะพอทางซ้อนไปหาแต่พูนไกลมา
เอาไม้เอาไว้นอกก็ได้เนาะเพราะว่ามันฝนตกมันจังซื่น
เลย แต่กล่องขาวก็ได้เนาะมาฝากก็ได้ <laughs> เออ
เออเนาะเบิ่งน้องเพิ่นบ่ได้มีแนวกินเด้
อืม
เอามีไว้ให้น้องเพิ่นต้มก่อนเอ้า
อืมเอา
อย่าแล้ว
น้องหล่ะเอาไว้เนาะบ่เป็นหยังของฝากของฝาก
ใจละลาย
อ่า
เออนอนเฝ้าเบิดคืนเราก็ได้พี่น้องเอ้ย
ใจละลาย
อืม
ลืมเมื่อวาน
เนาะ ไปฉีดเป็ดมาว่าเนี่ยไกลไปไกลจนเมื่อยแล้วก็เนาะ ได้ปลาโตบักใหญ่สัมพามือนี่แล้วว่ะ โตใหญ่โตใหญ่แล้วว่ะ
ซำนี้สวัสดี
อ่า ซ้ำนี่ <laughs> โต
ฉันนี่
เออ โอ้ยเนาะ
เคยลาไว้นะ
อ่า
ไปสั่นมาเอาขึ้นรถเขาก่อน
ไป ฮะ อืม
จึงมาหิวเอา
ฮึบ เอาฮึบ อืม กลับบ้านเรารักรออยู่พี่น้องเลย อ่า จัดสรรเบิ่งคักๆเนาะ เออ โอ้ซื้อทำไมแถมจักรตัญญาบ่เนี่ย
โอ้ย
อืม ไปเด้ผู้โชคดีพี่น้องเลยเนาะ มีคนโชคดีแน่นอนนี่
แม่นต้องสอนเนาะ
สอนมีแล้วเนาะ
มี
ไปคนมากเบิดแล้วบ่
โอ้น้ำมันออกเลยนี่มินคุ้มอยู่นี่
อ่า
ดูมันก็
อืม อ๋อ หาไว้สูงมันยังออกได้อยู่เนาะ อืม ไปไป
เดี๋ยวก่อน
ปึ๊บ
โอเค
อืม อืม ไปสาวน้องซ้อนไปน้ำบ่
น้องสอนไปน้ำแล้ว
น้องซ้อน ทางลุงจันทร์ว่า ชวนเจ้าไปเฮือนน้องน้ำ
โดยสบายดีครับ
เพิ่นว่าสิมี แนวใส่เจ้า
โดย
อ่า ของหาของแห้งเจ้าเด้อ
โดยเม่นเข้ากอง
เออเมียนเครื่องของก่อน ล็อกประตูประต่างเฮือนคักแน่ เนาะ เออ แม่นมี ไว้ต้มกินเนาะ
โดย
เผื่อผู้สาวมาเล่นน้ำเด้อพี่น้องเอ้ย
โอ้ยผู้เขากินต้ม
อืม
เขาเฮ็ดมีนี่แหละกินส้มนะ
อ่า ໄປຊະ ໂອເຄເນາະ ເດີນທາງໄປເຮືອນນ້ອງນ້ຳພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ ແລ້ວກໍນ້ອງທາ ແລະ ນ້ອງໄມ້ ບ່າວບຸນກໍຊິໄປຖາມເບິ່ງຊ່າງຄືກັນວ່າວັດແທກສັງກະສີໄດ້ຮຽບຮ້ອຍແລ້ວບໍ່ ຫຼືວ່າຈັ່ງໃດພີ່ນ້ອງເອີຍ. ກໍຊິໄປສັ່ງສົ່ງສັງກະສີໃຫ້ນ້ອງທາ ແລະ ນ້ອງໄມ້ຢ່າງສວຍງາມພີ່ນ້ອງເນາະ. ໄປຊະ ໂອເຄພີ່ນ້ອງເອີຍ ສຳລັບຄລິບນີ້ກໍຊິໄດ້ຂໍອະນຸຍາດຈົບຄລິບລາພີ່ລານ້ອງພຽງສ່ຳນີ້ກ່ອນເດີ ພົບພໍ້ກັນໃນຄລິບໜ້າເນາະ. ຄລິບນີ້ກໍມາລຳລາກໍວ່າແມ່ນພີ່ນ້ອງ ທາງນ້ອງອອນເນາະ ນ້ອງສອນ ຫາຂອງຝາກຂອງຕ້ອນມາໃຫ້ເນາະ ເປັນໜໍ່ໄມ້ ແລ້ວກໍຜັກກູດພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ ໃຫ້ກັບທີມງານສາມເຂີຍເດີນທາງກັບບ້ານໄປຝາກທາງຄອບທາງຄົວເນາະ. ແຕ່ກ່ອນຊິກັບກໍເອົາວຽກເອົາງານທາງບ້ານນ້ອງທານ້ອງໄມ້ໃຫ້ຮຽບຮ້ອຍສາກ່ອນ ຈັ່ງຄ່ອຍພາກັນເດີນທາງກັບບ້ານພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ເອົາ ສຳລັບຄລິບນີ້ເນາະ ກໍຊິໄດ້ຂໍລຳລາພຽງສ່ຳນີ້ກ່ອນ. ຂອບບຸນຂອບຄຸນ ຂອບມຸກຂອບໃຈພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ FC ເບິດທຸກທ່ານເນາະ ທີ່ເຂົ້າມາຮັບມາຊົມ ເປັນກຳລັງໃຈໃຫ້ກັບສາມກົກສາມເຂີຍ ແລ້ວກໍທີມງານເຮົາເບິດສູ່ຜູ້ສູ່ຄົນເນາະ. ສຳລັບຄລິບນີ້ໄປແລ້ວພີ່ນ້ອງ ພົບພໍ້ກັນຄລິບໜ້າ. ສະບາຍດີ ແລະ ສະຫວັດດີກັນເບິດສູ່ຜູ້ສູ່ຄົນ ຢູ່ດີມີແຮງ ໂຊກໝານລ່ຳລວຍ ເຮັງໆ ປັງໆ ພີ່ນ້ອງເດີ.